สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวณัศรินทร์ สุระพงค์ ชื่อเล่นชื่อฟ้า กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนมัดรอซาตุนูลุมิดดีน แผนการเรียนวิทย์คณิต และเหตุผลที่ดิฉันอยากเข้าศึกษาต่อในคณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาการประถมศึกษา มหาวิทยาลัยทักษิณ วิทยาเขตสงขลา เพราะดิฉันเป็นคนรักเด็ก และเด็กๆในช่วงวัยประถมศึกษาเป็นวัยที่ไร้เดียงสา และพร้อมที่จะได้รับการเรียนรู้ใหม่ๆได้ตลอดเวลา และเด็กในช่วงวัยนี้เป็นช่วงวัยที่สำคัญมากๆ เพราะเป็นจุดเริ่มต้นของทักษะต่างๆ เช่น การอ่านออกเขียนได้ การคิด วิเคราะห์ และการมีความคิดสร้างสรรค์ ดิฉันได้มีโอกาสได้ไปฝึกประสบการณ์สังเกตการณ์ที่โรงเรียนบ้านนาเคียน จังหวัดนครศรีธรรมราช ประสบการณ์ในครั้งนั้นทำให้ดิฉันตระหนักได้ว่า การเป็นครูที่ดีได้ไม่เพียงแต่สอนดี สอนได้ แต่ต้องเป็นที่รัก ที่พึ่ง จุดประกายความฝันให้นักเรียน และชี้นำให้นักเรียนได้ไปถึงเป้าหมาย และดิฉันอยากมีส่วนร่วมในการชี้นำให้นักเรียนได้ไปถึงเป้าหมายที่ตนเองหวังไว้ ดิฉันจึงอยากเป็นครูค่ะ ขอบคุณค่ะ